เนี่ยมาเก็บผักเสี้ยน ถ่ายคลิปก่อน เนี่ย เนี่ยคือ
ให้ดูดงแน่เบิ่งสองดงให้เขาเบิ่งแน่นั่นน่ะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดงดงผักเสี้ยนเห็นไหมที่เป็นดอกขาวๆเนี่ย เนี่ยคือต้นผักเสี้ยนเนี่ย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  รอบก่อนอ่ะ มัน มันยังไม่ไอ้นี่ไง รอบก่อนมันยังไม่เป็นดอกนี่มันเริ่มจะแก่แล้วนะ ที่มันเป็นดอก แต่ต้องระวังนะคะ ระวังหมามุ้ยนะคะ เนี่ยเยอะมาก มันเป็นดอกแล้วอะแต่ก้านมันก็อวบอยู่นะ
ถ้ามันยังไม่เป็นฝักมันไม่เห็นไม่เห็นเท่าไหร่ดอกถ้ามันเป็นฝักมันถึงจะเห็น
นู่นนะผู้ชำนาญการ อยู่ข้างหน้านู่น ผู้ชำนาญการ
ใช่แต่เขาว่าอะไรกินได้เหรอ
เออ นางนี่แหละพาสรรหานี่ นางแหละเป็นคนลองกินครั้งแรก
ลองเองทุกอย่างนะถ้าเจอตายมันตายก่อนเพื่อนเลย
ใช่ เออ ถ้าตายนางตายก่อนและนางกินก่อนเป็นปี นางเพิ่งมาเล่าให้ฟัง นางไม่กล้าบอกเรา นางกลัวเรา ไม่กิน ไม่เห็นด้วยกับนาง บอกถูกคนด้วยนะ นี่ชอบเลย นี่ เก็บเอายอดยอดมัน เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูต้นหมามุ้ยนะ
มันก็กินได้นะพี่เค
ฮะ
เขาบอกมันเอาไปกินไปมันก็กินได้เหมือนกันนะ
โอ้ยมันกินลากยากลำบากก็อย่ากินมันเลย คันก็ดอก
แต่ว่าตอนตอนเก็บนะมันนั่นแต่มันยังหนักขนอยู่แต่ว่าเวลาเราไปลวกแล้วมันก็ขนมันก็นิ่ม
กลัวเนาะ กลัวปาก
แต่ตอนเก็บนั้นมันลำบากไง
กลัวปากใครเยอะอ่ะ
เอาไปอยู่ตรงเรียนเขาเก็บไปเขากินเลย
ใช่ เขาคงคิดว่าเราเก็บไปทำไมเนาะ
ฮะ
เขา รถคนบ้านเนี้ย เขาคงคิดว่า เขาเก็บไปทำอะไร เขาคง
มันเป็นยานะเนี่ยเขาเขาเห็นเขาลงคลิปอยู่ว่ามันเป็นสมุนไพรเด้
ผึ้งจะต่อยเราไหม ถ้าดูคลิปคนนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า ก็จะเวียนหัวนิดนึง
นะ
หมายถึงว่าที่พี่ ถ่ายอ่ะ ก็จะเวียนหัวนิดนึง
อืม
โยกไปโยกมา เยอะมาก อุ๊ย ถ้าอาทิตย์ที่แล้วเนาะเนตรเนาะ
หนูเก็บเมื่ออ่า ถ้าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนูมาเก็บ มาเก็บวันอาทิตย์น่ะ
เหรอ
ก็เริ่มดอกแล้วแหละแต่ว่า
คนชื่อกุ้งเขามาเอาหน่อไม้ยัง
เมื่อคืนนี้ก็แกงหน่อไม้แล้ว
เหรอ
ไม่ได้ทุบมันไงก็มันอ่อนๆก็โบ๊ะลงไปอย่างนั้นเลย
อืม
ใส่หม้อไปเลยไม่ได้หาก็น่าจะบุบสักหน่อยวะ
เออบุบแล้วมันจะอร่อยกว่า
เออไม่บุบแล้วทีนี้ก็เลย ใส่ไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ช่างมันเถอะ <laughs> เอ้ยน้ำมวก อุ้ยตาย ล้มทับสันล้มทับสันเจ้าของซะเนาะ แห่งสันว่ามันมวยปั่มอยู่
ไปเดินหมามุ่งมันเลยทะเยอไปหลายมือละ
<laughs>
แต่ก่อนหนูมาใหม่ๆหนูก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ป๊าดมาแต่ตัวอะไรต่อยทะเยอไปสามวัน
นี่ นี่คือผักเสี้ยนป่า แล้วก็ล้มทับสันเจ้าของสันแห่งว่าแม่นนักมวยปั่มอยู่
แต่มันมีไอ้ ยาไอ้ผักแก้อยู่นะผักแก้มันจะเป็นคล้ายๆแบบ ผักแว่นอะที่ว่ามันจะเป็น
แก้อะไร
บ้านเราเรียกอะไรนะผักไอ้บ้านเราเรียกผักกระสังอะเคยเห็นป่ะ แก้หมามุ้ยเนี่ยถ้าโดนหมามุ้ยน่ะ
เหรอ โอ้ยใครจะไปหาเจอเนาะแก
นี่เลยตามป่านี่แหละมันก็จะเกิดตามทางนี่แหละ
อ๋อ
ให้ดูถ้าเห็นนะ
เหรอ
เวลาเราโดนไอ้โดนหมามุ้ยน่ะเราเอาผักกันนั้นมามาถูถูถูมันก็หาก็แก้กัน
อ๋อ
บ้านเราก็ใช้ผักกระสังใช่ไหมที่ว่าแก้พวกน้ำกัดอะไรเงี้ย
อืม มันเยอะมาก
นี่ตลอดแนวไปนี่แล้ว
พอ เอา พอเอาไปเยอะก็ขี้เกียจทีเนี้ย ใหม่ๆแล้วก็เห่อแหละ พอหลังจากนั้นเราก็ขี้เกียจ หน่อไม้ก็เริ่ม เริ่ม ขี้เกียจแล้ว
ตื่นเต้นเป็นพักๆหอย
ตื่นเต้น
หอยเอามาก็ไม่ไม่เก็บไปเก็บมันไม่กินแล้ว
เออหอยเอามาก็ไม่กินแล้ว เบื่อ
เก็บไปงั้นแหละไม่กินแล้ว
บ้าเป็นพักๆชอบไงชอบไป ชอบไปจ้ะ
ว่ามันชอบจะตายผักเสี้ยนมันยอมให้มันนั้นแล้วเรา
ให้กินจริงๆอ่ะไม่กินหรอกไม่กินขนาดนั้นหรอกแต่ว่า อยากสนุก
สนุกไปเก็บผ้าสนุกตรง
อยากจะไปแบบสนุกออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย หาทางออกจากบ้าน
จะขึ้นยังไงสั่นคนเดียว
โอ้
สารพัดของที่
เออ จนเขาด่าแล้วเนี่ย
ใครก็จะด่า
อ้าว ตู้แช่แข็งเขาไม่มีอาหารบ้านเขาเลย เขาไม่มีช่องแช่อาหารบ้านเขาเนาะ เขาก็บ่นตัวทีนี้ ก็โดนโดนสวนกลับก็ ก็เงียบตัว เธอต้องรู้นะใครใหญ่ที่สุดในบ้าน
คนอยู่จนสุดห้างจะมาสนใจอะไรกับอาหารแช่แข็ง
<laughs>
ไปแช่ไปเทสโก้นู่น
เออ
บอกลุงไม้ไปแช่แข็งไว้เทสโก้นู่นไม่ต้องมาแช่ที่บ้าน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องฟิตเนี่ย
อ่ะ
ฉันไม่มีช่องแช่อาหารบ้านฉันเลย
มาก็บอกว่าลุงไม้ไปแช่ที่เทสโก้นู่นถึงเวลาก็ไปเอา
เออ เนี่ย ดอกฟันสิงโต อันเนี้ย แทนแกงผักขี้เหล็กได้ แทนแทนผักขี้เหล็กได้เนี่ย
อร่อยเด้อ
แต่ก็ แต่ไม่เคยกินหวะ
โอ้ยพี่พี่ถ้าพี่อยากกินยาถ่ายพี่ไม่ต้องไปหายาถ่ายไกล
เหรอ
เออ
กรรมของเวร
แต่ว่า ถ้ากินถ้าไม่ชอบขม ต้มต้มสองน้ำ ถ้าชอบขมหน่อยต้มน้ำเดียว
เหรอ
จ้ะ ถ้าต้มสองน้ำนี่จืดเลยไม่ขมเลยจ้ะ
โอ้ เหรอ โอ้
แต่ถ้าต้มต้มน้ำเดียวนี่จะขมขมนิดนิด
เออ เดี๋ยวนะ ต้นผักกระเดาใช่ไหมนะ
อันนี้พะเดาเดี๋ยวก่อนยังไม่แตกเดี๋ยว
ยังไม่แตก
นี่
เนี่ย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 
บ่ออันนี้อันนี้อันนี้ผักอันนี้ไอ้นี่ต้นนี่
เนี่ย เนี่ย
อันนี้เมเปิล
เนี่ย ต้นผักกระเดาเนี่ย
ผักกระเดานู่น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 
นู่นนู่น กำลังเป็น
ไปดูที่มันแตกยังดูใกล้ๆดิ
ไอ้มัน มันแตกขึ้นมาแล้วนิดนึง นี่นี่ นี่เนี่ยกำลังแตกขึ้นมา เนี่ยคือต้นผักกระเดา แต่ไม่ได้หอมเหมือนผักกระเดาบ้านเราแล้วโอ๊ยพอแล้วว่ะ
มัน มันไม่ขมมากแต่ว่ามันไม่หอม
พอแววพอแวว มันไม่ขมมากแต่โอ้โหย ทาอยู่สามวัน
ว่าถ่ายอย่างดี
อันเนี้ยเขาไม่ได้เรียกผักหรอกเขาเรียกวัชพืชบ้านเขา แต่มันหอมเหมือนผักเสี้ยนเลยนะ พูดถึงอะ มาเก็บฝั่งที่มันดอกยังไม่เยอะมันจะอ่อนกว่า จะยังไม่แก่ ต้องทำใจนะดูคลิปกับ ข้าพเจ้า พระเจ้าก็ถือ
ตอน ตอนนี้ฝรั่งเศสก็อายอายเขาจะรู้ว่าเริ่มหา
<laughs>
ผ่านจะอายเขาก็ตาย
ใช่
ไปดูตรงนั้น
ฮะ
ไอ้ต้นไอ้ ต้นไม้ที่มัน
แอปเปิล
ต้น
น้องวัว
ลูกแอปเปิลน้อยน่ะ
ดูน้องวัว
ไอ้แอปเปิลน้อยที่ว่ามันอยู่ตรงหมู่บ้านตรง
เออบ้านหมู่บ้านข้างพี่
เออตรงที่จอดรถน่ะตรงหลังธนาคารน่ะ
อืมเยอะแล้วว่ะเนตร
มันอร่อย
อ๋อข้างหลังตรงธนาคาร
เห็นไหมตรงที่จอดรถที่มันจะเป็นหน้าเป็นบ้านคนนะนะ
อืม
มันจะมีอยู่สามสี่ต้นตรงนั้นน่ะ
น้องวัว
เป็น ลูกมันเหมือนแอปเปิ้ลแต่มันลูกเล็กใช่ไหม
อืม
มันอร่อยอร่อยกว่าแอปเปิ้ลป่าที่เราไปเก็บอีก
มี
ไม่ป่าจะไม่โตหรอกนะแต่มันโต
แม่ แม่ ร้องเป็นภาษาอังกฤษดิบ้านแกภาษาอังกฤษ วัวลูกวัว ให้เขาร้องเป็นภาษาอังกฤษโอเค ไหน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 ต้นหมามุ้ย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สะเดามันยังไม่เกิดนี่ ใช่ต้นนี้แต่มันไม่เกิด
นี่ นี่ใช่ไหมต้นหมามุ้ยนี่
ต้นนี้นี่ต้นนี้
ไม่หมามุ้ย
เออ
นี่นี่ นี่คือหมามุ้ยคันนะคะโดนไม่ได้นะคะ ใบมันจะคล้ายคล้ายกันมาก อันนี้ต้นแบล็คเบอร์รี่ ก็คือแต่แม่นบ้านเฮาก็เอิ้นอันน้ำบักเล็บแมวนี่โอ้ยน้ำกอดีขึ้นหยัง หมามุ้ยหมามุ้ย โอ้ย คันอยู่สามมื้อบ่แล้วเด้อสิบอกให้ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ลายหูลายตาหน่อยนะคะ แล้วแต่สิถือย่าง กล่องนี่
อันนี้แหละ เราที่เดียวดอก
อืม
มันไส้ออฟไหนออฟไม่ชอบกิน ที่เกียจเราไม่ให้กิน
อืม
ชวนมันมาบ้านแต่ชวนมันจังมันไม่ยอมมา
โอ้ย บาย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 ค่อยเจอกันค่ะบายบาย